งั้นผมมาทางอาจารย์ประมวลอีกสักรอบหนึ่งหนังสือเห็นว่าหนังสือยากๆนี้ตอนอาจารย์ประมวลมารับเป็นบรรณาธิการอาจารย์ประมวลทำยังไงบ้างครับ แล้วอาจารย์เส้งนี่ต้องไปนั่ง ต้องนั่งสมาธิ5 นาทีก่อนแปล
คือจริงๆผมเล่าที่มาของการรับทำงานชิ้นนี้นิดหนึ่งครับ มันเป็นความ รู้สึกลึกๆภายในใจผม เมื่อตอนสมัยที่ผมอยู่ในวัยหนุ่มและได้ไปเรียนหนังสือที่ประเทศอินเดีย โดยที่ผมก็ไม่ได้เลือกเอง เมืองที่ผมไปอยู่เพื่อเริ่มต้นการศึกษาในประเทศอินเดียนั้น ก็คือเมืองที่เป็นที่เกิดขึ้นของเรื่องราวในมหาภารตะคือหัสตินาปุระ นะครับเพราะตอนที่ไปอยู่ในเมืองนั้นแล้วก็ไปศึกษาประวัติของเมืองนั้นจึงค่อยมารู้ว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่มีความสำคัญ เพราะเป็นเมืองที่ก่อให้เกิดเรื่องราวซึ่งผมก็เคยศึกษาอยู่ที่ประเทศไทยนะครับและผมก็อยู่ที่เมืองนี้ด้วยความรู้สึก อะไรบางอย่างเพราะเมืองที่ผมอยู่นี้ ก็ยังมีสงคราม กันระหว่างพี่น้องชาวอินเดียอยู่เสมอเพราะเมืองนี้เป็นเมืองที่ครึ่งหนึ่งเป็นมุสลิมอีกครึ่งหนึ่งเป็นฮินดู แล้วทุกวี่ทุกวันก็จะมีเรื่องราวที่ทำให้เรารู้สึกได้ถึงความ รู้สึกถึงการรบราฆ่าฟัน แม้กระทั่งตอนที่เขาสั่งปิดวิทยาลัยที่ผมอยู่และให้นักศึกษาออกจากวิทยาลัยให้หมดแต่ผมออกไปไหนไม่ได้เพราะเหตุว่าเป็นคนต่างชาติก็อยู่อย่างโดดเดี่ยว แล้วมาอยู่นานเขาก็รู้สึกขัดกลุ้มก็มีความรู้สึกว่าแล้วมึงจะรบอะไรกันนักหนา นี่เป็นความรู้สึกลึกๆในตอนนั้นนะครับแต่เมื่ออยู่มาอยู่มาผมก็กลับมีความรู้สึกที่ดีกับการได้ไปอยู่ในเมืองนี้แล้วก็ได้รู้สึกได้ถึงความหมายของการที่เราได้มีโอกาสเรียนรู้สิ่งที่มีความหมายที่สำคัญเพราะเมื่อตอนที่กลับมาเมืองไทยและวันหนึ่งเมื่อคุณจันทร์ ได้ไปพบผมแล้วก็ปรารภถึงเรื่องที่จะ ให้มีการแปลภควัทคีตา โดยท่านปรมาหังสาโยคานันทะเป็นภาษาไทยโดยอาจารย์สดใส ผมจึงไม่ลังเลเลยและที่คุณจันทร์ยังไม่ได้อ้างเหตุผลอะไรกับผมเลยผมรีบรับตัดหน้าไปซะก่อนทั้งที่ความจริงผมเข้าใจว่ามีเหตุผลมากมายที่จะอ้างให้ผมฟังแต่ผมไม่สนใจจะฟังเหตุผลเหล่านั้นผมถือว่านี้คงเป็นโอกาสอันประเสริฐที่สุดที่ผมจะได้ทดแทนบุญคุณแผ่นดินที่ผมเคยไปอยู่อาศัยในยามเยาว์วัยและก็เป็นแผ่นดินที่ทำให้ผมเกิดการเรียนรู้ที่ลึกซึ้งที่ดีที่สุดของคนคนหนึ่งที่พึงได้รับเพราะฉะนั้นทันทีที่เมื่อได้รับ ต้นฉบับที่ท่านอาจารย์สดใสแปลมานะครับหนามากนะครับผมจึง
สองหลัง
สองหลังครับสองหลัง สองหลังผมเลยคิดว่านี่จะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับผมแล้วที่จะได้ทบทวนความหมายครั้งสำคัญในชีวิตจึงขอความกรุณาคุณจันทร์เพียงก็บอกช่วยหาถ้ำให้ผมก็แล้วกันหาที่นะและสุดท้ายผมก็ได้ใช้เวลานานนับ
ครับ
กี่เดือนผมจ
ประมาณ 8 เดือน
อาจารย์ใช้เวลากี่เดือนนะ8 เดือน
ำนานมากผมได้อยู่อย่างมีความสุข
อาจารย์สดใสแปลนานเท่าไหร่ครับ
2 ปี
อาจารย์สดใสแปล2 ปีไปอยู่ในมืออาจารย์ประมวลอีก8 เดือน
8 เดือน
ผมมีความเลอะเลือนภาษาสันสกฤตไปมากมายแล้วพอไปปรารภให้อาจารย์ท่านหนึ่ง ฟัง อาจารย์ท่านนั้นรีบมาพบผมพร้อมกับยกดิกชันนารีภาษาสันสกฤตเล่มใหญ่มากๆท่านบอกว่าท่านซื้อไว้โดยที่ไม่รู้ว่าซื้อไว้ทำไม ผมบอกว่าแสดงว่าซื้อไว้เพื่อให้ผมใช้แล้วขอบคุณมาก <laughs> และผมก็เลยได้ใช้เวลากับการอ่าน ดิกชันนารีเวลามีศัพท์อะไรที่เป็นสันสกฤตผมก็กลับไปอ่าน และคนที่ทำดิกชันนารีเนี่ยเป็นบุคคลที่มีความละเอียดมากในการที่จะบอกให้รู้ว่าคำคำนี้มีอยู่ในคัมภีร์ไหนบ้าง ถ้าคำไหนถ้ามีอยู่ในเพราะสันสกฤตเป็นภาษาที่ไม่มีคำใหม่เกิดขึ้นแล้วนะครับเป็นคำที่มันเบ็ดเสร็จแล้วเพราะฉะนั้นเวลาเขาไปทำดิกชันนารีก็คือไปหาคำทั้งหมดที่มีอยู่ในวรรณกรรมสันสกฤตแล้วก็ทำที่มาของคำให้รู้ว่าคำคำเหล่านี้เอาไปใช้อย่างไรบ้างผมพบว่ามันมีความมหัศจรรย์มากในการทำงานชิ้นนี้เพราะจริงๆแล้วสิ่งที่มันกำลังพูดถึงนี้นะครับกำลังพูดถึงสิ่งที่มันมีอยู่ในใจเราเอง
อืม อืม
และเป็นสิ่งที่มันเป็นภาษาด้านจิตวิญญาณแท้ๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนที่นั่งทำงานชิ้นนี้จึงมีความสุขกับที่ต้องใช้เวลานานจนลืมไปเลยจริงๆไม่ควรใช้เวลานานขนาดนี้และด้วยความรู้สึกดื่มด่ำกับความหมายที่ปรากฏอยู่ในถ้อยคำและในภาษาที่ใช้นะครับเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ดีที่สุดสำหรับผมเหมือนกันนะครับที่ได้โอกาสอยู่นิ่งๆเงียบๆในบรรยากาศที่ไม่มี ความ อะไรไม่มีใครรบกวนเลยนะครับ มีคุณลุงคนหนึ่งซึ่งทำหน้าที่ส่งอาหารให้ผม
อืม
ตอนแรกผมบอกว่าขอแค่กล้วยน้ำว้านะครับซื้อมาเป็นเครือเลยนะที่มันยังสุกไม่พร้อมกันอาจจะทำให้เป็นหวีเพราะถ้าเป็นหวีแล้วมันจะสุกแล้วมันจะใช้เวลา แก่แล้วก็เน่าไปในเวลาไม่กี่วันตอนแรกแกก็ปฏิบัติตามที่ว่าเนี่ยตอนหลังแกมีความรู้สึกว่าไม่สมควรจะมีชีวิตอยู่เช่นนี้ <laughs> ก็เลยซื้ออาหารไปให้ผมวันละครั้งนะครับ แล้วผมก็มาทราบภายหลังว่าแกไปนินทาผมว่าเขาอยู่เหมือนเป็นพระนะครับ แต่ความรู้สึกที่กำลังพูดถึงนี้กำลังบอกว่าการทำงานชิ้นนี้เป็นการทำงานในความรู้สึกสำนึกอันหนึ่งที่เกิดขึ้นภายในใจผมว่านี่เป็นโอกาสของผมที่จะได้ทดแทนบุญคุณของแผ่นดินที่มอบความรู้อันศักดิ์สิทธิ์และล้ำค่าให้กับผมและผมก็ได้กลับมาสู่การใช้ความรู้ชุดนั้นเพื่อทำงานชิ้นนี้นี่เป็นความรู้สึกที่ดีจริงๆครับเป็นความรู้สึกที่ขอบคุณคุณจันทร์ขอบคุณอาจารย์สดใสที่ได้ทำงานชิ้นนี้ให้มาถึงมือผมครับ
อืม ครับ อืมครับเดี๋ยวช่วงในท้ายคงจะได้คุยกับพี่จันด้วยนะครับในฐานะผู้ดำเนินการรวมถึงจะได้รู้จักองค์กรที่พี่จันบอกว่าอยากจะแนะนำให้รู้จักด้วยที่เราจะเห็นอยู่บนหน้าปกของหนังสือนะครับผมถามอาจารย์ประมวลต่ออีกสักนิดหนึ่งแล้วการได้ไปอยู่กับตัวเองเพื่อที่จะทำหน้าที่เป็นบรรณาธิการหนังสือเล่มนี้นะครับ เหมือนเชฟหมีบอกว่าเหมือนคีตาคุยกับเราอาจารย์ประมวลรู้สึก ยังไงบ้างครับรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่าครับ
เป็นความรู้สึกที่เป็นเรื่องราวภายในใจของเราเอง ผมไม่ได้ทบทวนสมรภูมิสงครามอันจบ แต่ตอนที่เกิดสงครามนั้นมันเป็นสิ่งที่เราต้องเผชิญกับความตื่นตระหนกตกใจกลัวว่ามันจะจบลงอย่างไรมันจะเป็นไปอย่างไรนะครับผมเหมือนกับได้ไปนั่งสำรวจสมรภูมิที่มันยังมีกลิ่น มีบรรยากาศอะไรบางอย่างผมพบว่านี่เป็นเรื่องของตัวผมเองล้วนๆเลยนะครับเป็นเรื่องของการต่อสู้ในสมรภูมิภายในทีนี้การต่อสู้ที่ว่านั้นเนื่องจากว่าตอนที่เราต่อสู้นั้นเราก็เหมือนกับประหนึ่งว่ากำลังทำสิ่งเฉพาะหน้าโดยที่ไม่ได้รู้เลยว่ามันที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไร
ครับ อืม
ทีนี้ในความหมายเช่นที่ว่านี้เหมือนกับที่อาจารย์คมกฤชพูดเมื่อกี้เวลาเราทำงานชิ้นนี้มันเหมือนกับเราได้คุยกับ อะไรสักอย่างหนึ่งนะ
อืม
ตอนที่ผมอ่านไปถึงตอนที่พระกฤษณะสำแดงวิศวรูปคือรูปอันเป็นสากลนะครับที่มันเข้าพ้นรูปลักษณ์ที่มันถูกปรุงแต่งเฉพาะมันทำให้เรารู้เลยนะครับว่ามันมีความหมายที่สำคัญหรือแม้กระทั่งสโลกเมื่อกี้ที่มีการอ่านถึงเรื่องการความเป็นหนึ่งเดียวนะครับผมรู้เลยว่าสมรภูมิของเรามันเป็นสมรภูมิแห่งความคิดที่ปรุงแต่งความหมายขึ้นให้มันปรากฏขึ้นมาเป็นรสชาติชีวิต ในการมีชีวิตอยู่ผมเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เสพติดรสชาติชีวิตผ่านการคิดปรุงแต่งเรื่องราวความหมายต่างๆให้มันเป็นคู่คู่ความสำเร็จความล้มเหลวเมื่อเรามีชีวิตอยู่เราก็หวั่นไหวหวาดกลัวความล้มเหลวจึงมุ่งไปสู่ความสำเร็จส่วนจะสำเร็จแค่ไหนอย่างไรก็ไม่รู้แต่วิ่งหนีความล้มเหลวผมต้องการที่จะเป็นคนดีผมจึงรู้สึกรังเกียจเกลียดชังความกลัวความชั่วอะไรบางอย่างเนี่ยครับ ไอ้เกิดความชั่วไม่ได้แต่ไปรังเกียจคนชั่วนะผมรู้สึกแย่กับชีวิตในเวลาต่อมาเป็นอย่างยิ่งไอ้ความรู้สึกแบบนี้ผมเข้าใจว่ามันได้ทบทวนใหม่ผ่านการนั่งอ่านต้นฉบับงานชิ้นนี้แล้วก็เหมือนกับเป็นอ่านชีวิตของตัวเองไปด้วยซึ่งรายละเอียดพวกนี้ครับมันเหมือนกับเป็นบุญหรือเป็นอะไรผมไม่สามารถพูดอะไรผมพูดกับอาจารย์สดใสในความรู้สึกเหมือนกับว่าบางครั้งมันเหมือนกับสิ่งหนึ่งที่เราไม่คาดหวังแต่มันก็มาสู่เราเหมือนกับได้ทำบุญร่วมกันไว้สั่งสมบารมีร่วมกันไว้แล้ววันหนึ่งสิ่งนั้นก็มา ถึงมือเราถึงใจเราประมาณนี้ครับนี่เป็นความรู้สึกนะครับอาจจะอธิบายยากหน่อยแต่ผมเข้าใจว่าถ้าท่าน มีความสนใจที่จะอ่านงานชิ้นนี้ก็ให้โปรดทำความรู้สึกให้ได้ว่างานชิ้นนี้เป็นการอ่านเหมือนกับอ่านตัวเองด้วยครับ
อืมครับ ในหนังสือเล่มที่เราจะเห็นว่าจะพูดถึงเรื่องของการ กลับคืนสู่การ เหมือนพูดผมถามที่อาจารย์กับอาจารย์บนโต๊ะอาหารนะบอกว่าอาจารย์ในความหมายของฮินดูนี่เวลาเราพูดถึงการกลับไปอยู่ จุดที่กลับไปอยู่กับพระเจ้าอะไรเนี่ยมันเหมือนกับนิพพานในแบบที่เราเข้าใจในทางพุทธไหมคือการหมายถึงการหลุดพ้นการมีอิสระจากอะไรบางอย่างการไม่ต้องกลับมาใหม่อะไรเงี้ยฮะอยากให้อาจารย์ เทียบเคียงให้ฟังหน่อยครับว่ามันเป็นยังไง
คือจริงๆในปัญหาส่วนตัวผมประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะครับเมื่อผม บวชเป็นพระภิกษุแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราเป็นนักบวชในพระพุทธศาสนา ผมไปอินเดียตอนที่ยังเป็นนักบวชอยู่เพราะฉะนั้นความรู้สึก ว่าเราเป็นนักบวชในพระพุทธศาสนาตอนที่ไปสมัครเรียนแล้วก็ได้รับเข้าเรียนแล้วผมจึงบอกผมไม่ใช่ฮินดู
อืม
ผมไม่ใช่ฮินดูผมติ๊กในช่องข้อความว่านอนฮินดู
อืม
นอนฮินดูคือผมต้องไปอยู่มุสลิม <laughs> ตอนในสังคมนี้ก็มานอนฮินดูคือมุสลิม แต่ความรู้สึกที่สำคัญต่อมาคือความรู้สึกอันหนึ่งที่ผมค่อยๆเรียนรู้มากขึ้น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 จนสุดท้ายผมมาพบความหมายอันหนึ่งก็คือจริงๆแล้วเนี่ยครับมันเป็นความหมายที่มหัศจรรย์ เมื่อตอนที่ผมกลับไปอินเดียในปี 50 ผมไปพบครูที่สอนพระเวท แล้วก็สอนพวกภควัตคีตาให้ผมด้วยเนี่ยนะครับ ผมครูที่เป็นศาสตราจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญด้านคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของชาวอินเดียเมื่อผมกลับไปพบท่านและไปคารวะท่าน เพื่อจะบอกท่านว่าผมได้นำเอาความรู้ที่ท่านมอบให้กับผมนั้นไปมอบให้กับศิษย์ผมเป็นที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วกิจของผมสำเร็จแล้ว นับจากนี้ไปกิจอันสำคัญของผมก็ไม่มีอะไรมากไปกว่า ทำความหมายให้แจ่มแจ้งเพื่อบรรลุสู่โมกขธรรม ขอท่านในฐานะเป็นครูอย่าเพิ่งตัดรอนนะครับช่วยบอกหนทางให้ผมด้วยเถิด ครูของผมมองหน้าผมแล้วบอกว่าก็เมื่อคุณเดินตามพระพุทธองค์มาหนทางนี้แหละเดินตามไปเถิด แล้วเราจะไปบรรลุสู่สภาวะที่เรียกว่าโมกขะในที่เดียวกัน โมกขะเป็นประดุจดังห้องห้องหนึ่งซึ่งจะเข้ามาทางประตูไหนไม่ใช่เป็นประเด็นประเด็นว่ามาอยู่ในห้องนี้แล้วเราอยู่ห้องเดียวกันแล้วอย่ากังวลกับห้องกับประตูที่จะเข้ามาผมก็จะว่าคำพูดของครูที่สอนพระเวทและสอน คัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของอินเดียให้ผมในความหมายนี้มีความหมายที่ลึกซึ้งในชีวิตผมจริงๆโดยเฉพาะเมื่อผมกลับมาทำงานชิ้นนี้ผมจึงพบว่าใช่เลยนี่คือความหมายที่ลึกซึ้งในชีวิตของพวกเราทุกๆคนเรากำลังเดินทางไปสู่พื้นที่แห่งความหมายในชีวิตพื้นที่หนึ่ง พื้นที่ที่มันมีความเป็นหนึ่งเดียวไม่ถูกคิดแบ่งแยกให้เป็นซอกซอยไม่ถูกทำให้มีความหมายซึ่งทำให้เรารู้สึกปรารถนาสิ่งหนึ่งและรังเกียจอีกสิ่งหนึ่งแต่สรรพสิ่งที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าเราหรือในตัวเรานั้นเป็นสิ่งที่มันมีความหมายที่เป็นรสชาติที่เป็นหนึ่งเดียวและความหมายนี้ก็ปรากฏอยู่ในสโลกที่อ่านเมื่อกี้ใช่ไหมครับเป็นความหมายที่ทำให้เรารู้สึกได้ถึงความหมายของสิ่งนี้ผมไม่รู้นะครับว่าถ้าจะมาเถียงเรื่องพระนิพพานคนพุทธเองก็ยังเถียงกันอยู่และผมก็จะว่าเรื่องพระนิพพานไม่ต้องเถียงไม่ต้องเถียง ท่านที่นั่งตรงนี้ไม่ว่าต้องมาเถียงว่าคนนั้นท่านหิวหรือไม่หิว ท่านเพียงแค่รู้ว่าท่านหิวหรือไม่หิวก็พอ เพราะความหิวเป็นความรู้สึกลึกๆของคนคนหนึ่งแต่ละคนนะครับไม่ต้องไปอธิบายท่านว่าท่านหิวแล้วท่านไปกินข้าวเถิดความหิวคืออะไรผมก็จะแม้แต่คนโง่ที่สุด ก็รู้ได้ว่าความหิวมันเป็นยังไงผมเข้าใจว่านี่คือความหมายที่มีอยู่ในชีวิตเราและความหมายนี้นะครับเมื่อเราอิ่มผมก็จะเมื่อเราอิ่มนะครับเราก็ไม่ต้องไปเถียงกันเนี่ยครับว่าอิ่มแล้วหรือยังเพราะความอิ่มคือความรู้สึกที่มีอยู่ภายในใจและความรู้สึกว่าอิ่มแล้วเนี่ยครับผมเข้าใจว่ามันเป็นความหมายที่ลึกซึ้งเกินกว่าที่จะใช้ความคิดเชิงเหตุผลไปประมาณได้และเกินกว่าที่จะสร้างเครื่องมือใดมาวัดได้ว่าอิ่มแค่ไหนกี่ดีกรีแล้วแห่งความอิ่มเนี่ยนะครับความรู้สึกคล้ายๆกันเนี่ยคือรสชาติของชีวิตที่ถูกตั้งชื่อว่าโมกขะหรือนิพพานหรืออะไรก็แล้วแต่ในวัฒนธรรมการเรียนรู้แบบอินเดียและพอมาถึงวันหนึ่งผมจึงพบว่าความหมายนี้นะครับมันไม่จำเป็นว่าจะต้องเข้ามาทางประตูไหน เราสามารถอยู่ในห้องนี้ได้ห้องที่มีพื้นที่มีอุณหภูมิมีบรรยากาศแบบนี้ครับจะเข้ามาทางประตูโน้นก็ได้ประตูนี้ก็ได้นะครับแต่เรามาอยู่ในห้องนี้เดียวกันความรู้สึกแบบนี้ผมเข้าใจว่าสุดท้ายผมไม่มีประเด็น
อืม
ของการที่ต้องมาตกเถียงกันถึงเรื่องว่าอันไหนผิดอันไหนถูกแต่ผมมีความรู้สึกว่าขอให้ไปถึงความหมายตรงนั้นนะครับ
ครับ อืม
ความหมายตรงนั้นซึ่งในภาษาทางพระพุทธศาสนาเรียกว่านิพพานในคัมภีร์ภควัตคีตาก็มีคำว่านิพพานปรากฏอยู่คำหนึ่งด้วยนะครับ
อืม
เป็นคำที่ผมเข้าใจว่านี้ก็เป็นความหมายที่สำคัญ
ครับ
เพราะว่านี้เป็นความหมายที่แสดงให้รู้ถึงว่าความหมายนี้ก็มีอยู่ไอ้คำที่เราพูดถึงเนี่ยครับมันเป็นปัญหามากเพราะเวลาใช้คำใช้ความคิดไปกำหนดคำและความคิดที่กำหนดคำทำให้เรามาเถียงกันครับ
อืม ครับครับเหมือนก็บางคนก็บอกว่าเส้นทางขึ้นสู่ยอดเขาทางไหนก็ได้ต่อให้มันขึ้นไปอยู่บนยอดเขาได้เหมือนกัน
ไหนก็ได้ ใช่ นั่น
นะครับคำถามที่ผมเข้าใจว่าอาจจะช่วยคลี่คลายบางอันได้นะครับสำหรับบางท่านที่สนใจอาจจะอยากจะอ่านแต่อาจจะรู้สึกว่าเราเป็นพุทธหรือเรามีภูมิความรู้ทางพุทธเราจะเข้าใจหนังสือเล่มนี้หรือเปล่าสิ่งที่อาจารย์ประมวลตอบน่าจะเป็นจุดหนึ่งได้นะครับครับมาทางอาจารย์สดใสครับ นี่ไป บำเพ็ญอยู่ในถ้ำนะหลายเดือน8 เดือนใช่ไหมกินแต่กล้วยด้วย <laughs> ถึงจะได้ อาจารย์สดใสอยู่2 ปีทำอย่างเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อพี่ก็ใช้ชีวิตปกติที่บ้านอยู่ในบ้าน
เดินพารากอนเหมือนเดิมได้
ว่าโนพี่ไม่ค่อยเดินไม่ค่อยเป็นศูนย์การค้า
ครับ
ก็แต่ว่าไปเดินทะเลพี่อยู่สงขลานะคะ
ครับ
ก็ไปเดินชายทะเลบ้างเดินหลังบ้านบ้างพี่ก็ใช้ชีวิตปกติมากเลย ระหว่างที่ทำงานเนี่ย ตอนแรกๆมันก็ยากอยู่อย่างที่อาจารย์พูดแต่ละเวลาเราจะเริ่มอะไรเนี่ยนะมันก็ยากนะเพราะพี่เห็นโหรายละเอียดเยอะนะ ก็ต้องทำใจนิดหน่อยตอนเช้าเนี่ยนะพอจะเริ่มเปิดคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ต้องเรียกพลังเหมือนกัน
อืม อืม
ก็มาทำใจ นั่นแต่ว่าไม่ ตอนแรกๆก็ไม่ค่อยได้นั่งสมาธิแต่ก็หลังๆก็เริ่มประพฤตินะคะหลังจากที่พออ่านของท่านมากๆเข้าเนี่ยเฮ้ยควรจะต้องลองดูทำบ้างตอนหลังก็ทำพอดีมีน้องเขาก็ทำเก้าอี้ที่นั่งอะไรได้สบายมาให้ก็ ระยะหลังก็เริ่มนั่งสมาธิ แล้วก็แต่ก็ทำใจว่าจะต้องเปิดทำงานนะเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องทำ แต่พอเราเริ่มทำงาน นี่ก็บอกกับเพื่อน เนี่ย บอกว่าไม่รู้อ่ะ คือเป็นเลขาท่านอ่ะ ใช้คำว่าท่านเนี่ยก็คือว่าพระเจ้าง่ายๆแล้วกัน คือก็มันก็ยากอยู่ในบางอันแต่มันก็ไหลไปอ่ะ เราก็ทำสักชั่วโมงเราก็พักก็ทำไปอย่างนี้เรื่อยๆ ที่เรารู้สึกตอนทุกวันเวลาจะเริ่มเนี่ยรู้สึกว่ามัน เยอะมากเลยนะหลายอย่างไม่รู้ศัพท์อะไรแปลกๆแต่เรารู้สึกเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำแล้วไงคะมันก็ระหว่างนั้นก็ทำไปก็เสร็จแต่ละวันก็โอเค ก็ในระหว่างนั้นก็ค่อยๆเรียนรู้ไป ก็คือให้การศึกษากับตัวเองจากคนที่ พระเจ้า ไม่อยู่ในเราคือเราไม่ใช่ศาสนาที่นับถือพระเจ้า ค่อยๆเรียนรู้ในสิ่งที่ท่านอธิบาย เฮ้ย คือพอดีพี่เคยอ่านพวกงานวรรณคดีมาบ้างเราทำงานแปลอย่างนี้คราวนี้เราก็รู้สึกว่าเวลาเราอ่านวรรณกรรมฝรั่ง เขาก็จะพูดถึงเรื่องพระเจ้าโอ้ยชื่นชมสิ่งนี้นี้นั้นๆโอ้ขอบคุณพระเจ้าคือมันมีอารมณ์มีความรู้สึกที่เขาใกล้ชิดกับสภาวะนั้นแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าโดยเฉพาะเรื่องพี่น้องคารามาซอฟเนี่ยที่ใครก็ไปอ่านเรื่องอะไรว่าฆาตกรรมแต่บทที่พี่ชอบมากเลยนะคือบทที่ท่านซอสซิมาตอนที่เป็นเด็กและป่วยอยู่แล้ววันหนึ่งท่านก็ ระหว่างที่ป่วยๆเนี่ยแล้วก็เห็นนกร้องดอกไม้คือสรรพธรรมชาติทั้งหลายแล้วท่านก็ โอ้นี่คือพระเจ้าอะไรแบบนี้คือเราคุ้นเคยกับงานแบบนี้มาบ้างกับแปลงานพวก ยุคใหม่ที่มันพยายามจะเชื่อมโยงจักรวาลนี้กับชีวิตเรากับจิตวิญญาณคือเรามีไอ้ตรงนั้นมาบ้างนั้นพออ่านตรงนี้เนี่ยเราก็จะค่อยๆกระจ่างขึ้นในสิ่งที่ท่านอธิบาย เอาโดยสรุปง่ายๆแล้วกันเพราะพระเจ้าก็คือว่าไม่ใช่เป็นองค์หนวดยาวแล้วก็คอยลงโทษเราตอนที่เราเรียนวรรณคดีเมื่อก่อนเขาบอกพระเจ้านี่ omnipresent omnipresent สถิตทั่วสถิตทุกที่ เราก็ยังคิดว่าเฮ้ยท่านมีฤทธานุภาพมากนะถ้าเราไปทำอะไรไม่ดีไม่ดีเนี่ยท่านมาดูแล้วเราก็จะโดนลงโทษอะไรอย่างเงี้ยคือยังรู้สึกว่า ผิดอ่ะมีความผิดที่ต้องคอยระวังคือเข้าใจคำว่า omnipresent ของพระเจ้าแบบนั้นแต่พอมาอ่านงานนี้เฮ้ย omnipresent ของพระเจ้าท่านสถิตทั่วยังไงก็เมื่อท่านอธิบายเรื่องของการเกิดจักรวาลเลยนะ ที่ทึ่งมากก็คือว่าเฮ้ยสิ่งที่ท่านอธิบายนี่คือนอกจากในพระคัมภีร์ก็คืออธิบายของท่าน นะที่บอกว่า ตอนที่พระเจ้าสร้างก่อนสร้างจักรวาลเนี่ย คือ cosmic consciousness universal consciousness มีอยู่แล้ว สิ่งนี้ท่านเรียกว่าบรมวิญญาณหรือพรหมัน มีอยู่แล้ว พอท่านดำริว่าท่านจะสร้างโลกนะ ท่านก็เลยสร้างไอ้อะตอมคลื่นแสงคลื่นเสียงโปรตอนอิเล็กตรอนโฟตอนนั้นต่างๆเนี่ยนะขึ้นมาในแง่ของวัตถุ สรุปว่าวิญญาณนี่มันมีอยู่แล้วบรมวิญญาณสปิริตตัวใหญ่นะบรมวิญญาณ พรหมันมีอยู่แล้ว เมื่อพระเจ้าสุบินนะว่าจะสร้างโลกจักรวาลท่านก็สร้างอีมายาทั้งหลายอิเล็กตรอนโปรตอนที่มันจับต้องได้อะคือพระจิตเนี่ยมันไม่มีที่จะเป็นรูปธรรมใช่ไหมแต่การที่มันจะมีโลกมีวัตถุได้ก็ต้องสร้างไอ้พวกวัตถุเหล่านี้อะตอมแสงเสริงอะไรอย่างนี้ แล้วก็ ก็จากอะตอมต่างๆก็ประกอบเป็นเซลล์เป็นอะไรเป็นต้นไม้ลำธารแม่น้ำมนุษย์ต่างๆทั้งหลายก็เกิดจากอนูเหล่านี้อนูพระเจ้าเหล่านี้ เกิดขึ้นในโลกท่านสิ่งสร้างของพระเจ้า the creation ก็คือวัตถุที่ท่านสร้างอันประกอบด้วยปัญญาของท่านจิตของท่าน cosmic consciousness อยู่ในสิ่งเหล่านี้ถ้าไม่มีปัญญาในสิ่งเหล่านี้มันก็คงไม่มีระเบียบแบบนี้ การสร้างจักรวาลเกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่ต้องมีจักรวาลมีระเบียบที่ทำให้เป็นไป ถ้าบังเอิญมันชนกันแหลกลานแล้วดวงดาวต่างๆอะไรก็จะได้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เหล่านี้พออ่านไปอ่านมาพอฮอว์กิงอ้าวตอนหลัง happy มากตอนนี้อ่านวิทยาศาสตร์ได้หนุกหนานเลยนะอันนี้น้องอาจจะเริ่มจากจิตวิญญาณนะแต่พี่สมัยใหม่มากเลยเดินมากเลยนะ
เป็นเรื่องของ <laughs> ใช่
พอฮอว์กิงบอกว่าคือบางคนเวลาเมื่อเราโพสใน FB เขาว่าฮอว์กิงไม่เชื่อเรื่องพระเจ้าอะไรเขาไม่รู้ ไม่เชื่อพี่ก็เลยเอามั่งสิพี่ก็เลยพี่ไม่ได้ไปเถียงกับเขานะไม่ใช่
อืม
FB เป็นที่เถียงแต่พี่ก็โพสอะไรตอนที่ฮอว์กิงเสียชีวิตเนี่ยเราบอกนักวิทยาศาสตร์อินเดียเขาก็เฉลิมฉลองกันมาก
อืม
เขาบอกว่าฮอว์กิงบอกว่าพระเวทเนี่ยนะ ตอบคำถามของจักรวาลเนี่ยได้ดีกว่า ไอ้กฎสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์อะไรแบบนี้คือเขาก็เปรียบเทียบอะไรแบบนี้แต่ว่าโดยส่วนตัวพี่ก็ดูคำคมของฮอว์กิงบางอันเขาบอกว่า
อืม อืม
ถ้าเราไม่สามารถ ที่ถ้าเรายังไม่พิสูจน์ได้ ว่ามี the creator ถ้าเรายังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามี the creator ก็ต้องกลับไปดูว่าให้ Big Bang มันเกิดขึ้นได้ยังไง
อืม
เข้าใจป่ะ
ไม่เข้าใจ
คราวนี้อ้าว Big Bang เกิดขึ้นได้ยังไงพระเจ้าคิดแล้วไงสุบินมิตรอยากจะสร้างโลกแล้วดำริแล้วว่าจะสร้างโลกพอท่านจะสร้างโลกปุ๊บท่านก็ต้องสร้างอะตอมแบงปังก็เกิดอะไร
อืม
เยอะแยะใช่ไหมล่ะ
ใช่
คือเราก็โยงได้เข้าใจยังนักเรียน
ครับ ผมอ่านสารภาพอาจารย์ผมอ่านพวกควอนตัมอะไรอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ ปีหนึ่งอาจารย์ทุกวันนี้ผ่านมากี่ปีผมยังงงงเพราะฉะนั้น
เอาฟังวันนี้เลคเชอร์
ไม่ไปกับทางวิทยาศาสตร์แน่นอน
เดี๋ยวถ้าจะไปทางจิตวิญญาณฝากทางโน้นนะอันนี้
นะ ผมรอเชฟหนีอยู่เลย
คือหมายความว่าปัญญาพระเจ้า cosmic consciousness มีอยู่แล้ว
อืม
การสร้างจักรวาลนี้เกิดจากดำริของพระเจ้าที่จะสร้างจักรวาลเมื่อจะสร้างเป็นจักรวาลให้มันมีมายาเป็นรูปวัตถุขึ้นมาท่านก็ต้องทำให้มันเกิดอะตอมโปรตอนอนูต่างๆเหล่านี้คลื่นแสงเครื่องเสียงโอมอะไรเงี้ย เกิดเหล่านี้ท่านพอเกิดก็เริ่มจากการที่พระเจ้าเริ่มสร้างถ้าตามคำอธิบายแบบนี้ถ้าตีความแบบนี้เพราะฉะนั้นบิ๊กแบงตอนที่มันเกิดอะไรสสารอะไรต่างๆเนี่ยก็คือพระเจ้าเริ่มสร้างเนี่ยคือพี่เอามาโยงตอนที่ฮอว์กิงเขาพูดแบบนี้ไงที่เขาบอกว่าให้ถ้าอยู่ไม่ ขณะที่เรายังพิสูจน์ไม่ได้ว่ามี God create มีเขาไม่ใช่คำว่า God นะนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็ต้องมีเหลี่ยมๆของเขาอยู่นะ ถ้าไม่พิสูจน์ไม่ได้ว่ามี creator ก็กลับไปดูสิ Big Bang อะ
อืม
อะไรที่ทำให้เกิดอันนั้นนี่อันหนึ่งในอีกที่หนึ่งเขาก็พูดว่าเขาไม่เชื่อว่ามีพระเจ้าที่เป็น personal หนวดยาวคอยลงโทษอย่างที่พี่เข้าใจแต่มี impersonal God ที่ไม่เป็น บุคคล แต่เป็นภาวะอะไรต่างๆที่ประกอบกันก็ท่านอธิบาย ก็คือพระเจ้าพระมันท่านใช้คำว่าพระมันหรือบรมวิญญาณคือที่เกิดของชีวิตเราเพราะอะตอมต่างๆพลังแสงพลังเสียงคลื่นอะไรต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ รวมทั้งไอ astral energy อะไรในตัวเราเนี่ยนะท่านอธิบายเยอะแยะเนี่ยนะปราณต่างๆทั้งหลาย มาจากพระเจ้าไงเพราะชีวิตเราก็มาจากพระเจ้ามาจากพระมันนี้ไม่ใช่ว่าท่านมานั่งปั้นดินอยู่ เป็นตัวตัวแบบคือใช่สสารเหล่านี้เมื่อพระเจ้าคิดอยากให้เป็นคนอนูเหล่านี้เนี่ยในความถี่เหล่านี้มันก็เกิดมาเป็นคน อนูขนาดนี้อะตอมโปรตอนอะไรขนาดนี้ในความถี่อย่างนี้ก็เกิดเป็นต้นไม้เกิดเป็นอะไรต่างๆตามแล้วแต่ท่านอยากจะสร้างอะไรท่านก็สร้างคือพี่ตีความไงในระหว่างที่พี่อ่านท่านก็อธิบายของท่านไปไม่รู้ว่าแต่พี่ก็ว่าพี่ก็ตีความแบบนี้พี่ก็มาโยงกับที่นักวิทยาศาสตร์พูดไง
อืม
ท่านฮอว์กิงเขาบอกว่า มันต้องเป็น impersonal God ที่เป็นระเบียบของที่มันอยู่เบื้องหลังบางสิ่ง
อืม ครับ
คือจะเรียกว่าอะไรก็ตามอะแต่เป็นระเบียบของจักรวาลก็ได้ จะเรียกว่าพระเจ้าก็ตามใจนี่เราก็ว่าอีกเรียกพระเจ้าตามใจพระมันตามใจแต่หนังสือเล่มนี้ท่านเรียกว่าพระมันและพระเจ้า
อืม
ในอีกที่หนึ่งฮอว์กิงเขาก็พูดอีกเขาบอกว่า เราจะเข้าใจจักรวาลไม่ได้จริง ถ้าเราไม่เชื่อว่ามี Supreme Power
อืม
อยู่เบื้องหลังอันนั้นฉะนั้น Supreme Power whatever the name จะเป็นพระมันจะเป็นพระเจ้า จะเป็นฟอร์มอย่างที่เพลโตว่าใช่ไหมล่ะเวลาเรียนปรัชญาที่ไม่เคยเรียนปรัชญานะเนี่ยทั้งหมดที่ได้จากการทำงานแปลโน่นนี่นั่นไม่เคยเรียนปรัชญาและแรกๆบอกเลยนะ กลัวว่ะ
อืม
ไม่กล้าเรียนลงทะเบียนเรียนปรัชญาเห็นอาจารย์สุลักษณ์นุ่งโจงกระเบนไปที่คณะอักษรศาสตร์นะ กลัวเลยแล้วก็มีความรู้สึกนึกในใจว่าเรียนปรัชญาแล้วพูดกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง <laughs> พูดเลยแต่ไม่แน่นะไปสำรวจเด็กดูแต่เป็นความรู้สึกของพี่จริงๆ
ครับ
ฉันพี่ไม่ตอนนั้นพี่เขาไม่สนใจเรื่องปรัชญาแต่พี่เป็นคนอ่านหนังสือและสุดท้ายพี่ก็ยังพูดกับใครพี่บอกว่าเฮ้ยสุดท้ายเราหนีไม่พ้นว่ะเรื่องของปรัชญาเรื่องจิตวิญญาณเหล่านี้แต่ว่าอยู่จะได้มาโดยวิธีใดไม่รู้แต่พอเราละเอียดพอเราก็จะ
ครับ อืม
รู้ว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์จริงๆ
อืม
แต่ไม่ได้เรียนผ่าน academic ก็ยังบอกว่าเฮ้ยถ้าเรียนแบบนั้นเนี่ยสงสัยไม่กล้าทำงานแบบนี้เพราะกลัวผิดหมดอะตอนนี้เราไม่กลัวผิดเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดแค่เราก็ไปของเราดุยๆๆเพราะเราอยากรู้แบบนี้ท่านก็คือว่าท่านก็อธิบายในสิ่งที่มันเป็นวิทยาศาสตร์แล้วพี่ก็ สิ่งที่พี่อ่านมาแล้วมันยังไม่ค่อยจะชัดเจนอะไร
ครับ
มันก็นึกภาพออกเพราะฉะนั้นที่บอกว่า เวลาเราแปลเขาบอก we live in God ตอนแรกๆถ้าอยู่ในพระเจ้าไปอยู่ตรงไหนของท่านวะนึกไม่ออกคิดว่าท่านก็นั่งสถิตอยู่บนแท่นพอเราตายแล้วเราก็กลับไปอยู่ตรงส่วนไหนของท่านอยู่
อืม อืม อืม
in God ตอนนี้เข้าใจชัดเจน
อืม
ตอนนี้อยู่ใน God อยู่ในพระเจ้าอยู่ในอนูพระเจ้าตลอดเวลา
อยู่
ถ้าถือว่าสิ่งเหล่านี้อนูเหล่านี้เป็นสิ่งที่ท่านสร้าง
อืม ครับ
แล้วเราก็อยู่กับมันหายใจอยู่กับมันแล้วเราทุกคนก็ประกอบด้วยอนูพระเจ้าเหมือนกันหมดเลยเข้าใจไงว่าเฮ้ยเวลาพูดถึงเมตตาเมื่อก่อนเวลาสอนหนังสือสอนท่องบอกว่าเรามาจากที่เดียวกันจากมารดาเดียวกันและสุดท้ายเราก็จะกลับไปสู่ที่มารดาเดียวกันนั้นน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกิดเป็นหมาเป็นแมวเราก็มาจากที่เดียวกันอยู่ที่เตะหมานะก็บอกเด็กอะไรแบบเนี้ยคือก็ท่องแบบท่องหนังสือแบบไม่เข้าใจ
ครับ
แต่ก็สอนเด็กมาตั้งเยอะแล้วนะหลายปีแล้วสอนโง่ๆด้วยหลายอย่างมันกลับไปทวนเนี่ยนั่นก็คือว่าเวลาบอกเรา live in God ตอนนี้เราอยู่กับพระเจ้าตลอดเวลา
อืม
พระเจ้าอยู่กับเราตลอดเวลา หรืออีกอันหนึ่งเวลาแปลหนังสือก็บอกว่า we live in the bosom of God ก็เหมือนกันอ่ะอยู่ในอ้อมอกพระเจ้าแต่ก่อนก็เชื่อพอนั่นแล้วก็ถ้าทำดีก็กลับไปแล้วพระเจ้าก็จะกอดเราแบบนี้เฮ้ยตอนนี้เราก็อยู่ในอ้อมอกพระเจ้าตลอดเวลา
ฮะ งั้น งั้นมีคำถามเลยครับอาจารย์ คำถามหนึ่งก็บอกว่า เขาอ่านผ่านมาจากทาง Manager ออนไลน์ภาคใต้เขาบอกว่าแล้วอย่างนี้หนังสือเล่มนี้ถ้าคนไม่เคยรู้เรื่องคัมภีร์ไม่รู้เรื่องวรรณกรรมไม่รู้เรื่องแนวปรัชญาหรือศาสนามาก่อนจะอ่านหนังสือเรื่องนี้รู้เรื่องไหม
แล้วก็ไม่รู้ต่อไปสิ ไม่รู้แล้วก็ไม่อยากจะรู้แล้วไม่อยากจะจับทดลองงานก็เชิญตามสบายนะคะ แต่ถ้ารู้แล้วมันก็เป็นกำไรชีวิตใช่ไหมล่ะเนี่ยพี่อะตะกี้อาจารย์ยังไม่พูดแบบเป็นบุญยังพูดไม่เต็มปากอะพี่ประกาศทั่วจักรวาลแล้ว
อาจารย์ตอบ
เป็นบุญที่อาจารย์ก็ตอบว่าอะไรนะจะเป็นบุญก็คืออาจารย์ไม่ค่อยมั่นใจแต่กลัวจะใช้คำนี้ไง
ผมจำหน่อยเมื่อกี้อธิบายเรื่องปรัชญาควอนตัมบิ๊กแบงมาตั้งเยอะวิทยาศาสตร์มากแต่ตอนนี้บอกใครไม่อ่านไม่มีบุญ
พูดตลอดเวลาก็บอกว่าขอบคุณพี่อาจารย์นะเนี่ยเป็นบุญนะที่ได้จับหนังสือเล่มนี้เลยทำเป็นบุญจริงๆบุญก็คือว่าความพอใจ happy ตอนนี้มีความรู้สึกว่าจักรวาลนี่ไปไหนๆเราก็อยู่พระเจ้าดูแลนี่เรื่องจริงอ่ะก็รู้สึกแบบนั้นอ่ะ
อืม ครับ
ไม่รู้สึกว่าแปลกแยกตรงนี้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ต่อนิดนึงนะ